สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาชวนเพื่อนๆทำมะยมดองหรือมะยมแช่อิ่มค่ะสำหรับใครที่มีมะยมเยอะๆนะคะ หรือชอบทานมะยมเยอะๆนะคะ ช่วงนี้มะยมออกลูกเยอะมากๆเลยค่ะ สามารถทำเก็บไว้กินนานๆนะคะ เป็นการแปรรูปอาหารค่ะ นี่ค่ะมะยมที่บ้านจิ๊บนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ ดก ดกทุกปีเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มทุกกิ่งก้านเลยนะคะ นี่ค่ะ จิ๊บก็จะเอามาทำมะยมดองหรือมะยมแช่อิ่มเอาเก็บไว้กินนานๆนะคะ บางส่วนก็จะเอาไปทำมะยมเชื่อมค่ะ แต่วันนี้นะคะ จิ๊บจะทำสองกิโลนะคะ นำมะยมที่เราได้มานะคะ จิ๊บก็รูดลงมาจากต้นเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกใบเลือกก้านของมะยมออกค่ะ พอเลือกออกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างสักน้ำหรือสองน้ำก็ได้นะคะ เอาให้สะอาดเลยค่ะ ค่ะ น้ำที่สองนะคะ จิ๊บก็จะซาวมะยมขึ้นมานะคะ ใส่ตะกร้าที่มีรูนะคะ ทีนี้ก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่น้ำเปล่า หนึ่งลิตรครึ่งค่ะ ใส่เกลือหนึ่งถุงเล็กค่ะ หรือประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ากรัม ใส่ลงไปแล้วเปิดไฟเลยนะคะ คนให้เกลือละลายค่ะ รอนะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ก็ปิดแก๊สเลยค่ะ พักไว้ให้เย็น พอน้ำเกลือเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเอามะยมลงไปแช่ในน้ำเกลือค่ะ ใส่ลงไปแล้วกดให้มะยมจมลงไปน้ำเกลือค่ะ จิ๊บจะใช้ถุงใส่น้ำนะคะ ทับมะยมลงไปให้จมลงไปในน้ำเกลือค่ะ แช่ไว้ หนึ่งถึงสอง คืนนะคะ ถ้าอยากให้เขาลดความเปรี้ยวลงเยอะๆ ก็แช่ไว้สองวันค่ะ จิ๊บจะแช่ไว้หนึ่งวันนะคะ เราก็จะมาเทน้ำเกลือออกค่ะ ลองชิมดูแล้วนะคะ มะยมของเราก็มีความเปรี้ยวน้อยลงค่ะ แต่ก็ยังเหลือความเปรี้ยวอยู่นิดๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำปูนใส หนึ่งลิตรครึ่ง ก็อาจจะมีปูนแดงยังผสมอยู่บ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ก็ใส่มะยมลงไปในน้ำปูนใสค่ะ เอาถุงใส่น้ำทับไว้เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ พอผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ เราก็จะมาดูมะยมของเราค่ะ ค่ะ มะยมของเราก็จะมีความกรอบมากขึ้นนะคะ น้ำปูนใสจะทำให้มะยมของเรากรอบ เวลานำไปเชื่อมหรือนำไปแช่อิ่มก็จะไม่เละค่ะ ทีนี้ก็เทน้ำปูนใสออกค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำ จิ๊บจะไม่ล้างนะคะ ให้สะเด็ดน้ำออกค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ น้ำหนึ่งลิตรครึ่ง ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป แปดร้อยกรัม น้ำตาลก็สามารถเพิ่มลดได้นะคะ เปิดไฟเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็คนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ จิ๊บจะใส่สีเหลืองลงไปค่ะ สีนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าเขาทำขายเขาก็จะใส่เพื่อความสวยงามค่ะ ถ้าทำกินเองก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็ต้มให้เดือดค่ะ พอเดือดแล้วปิดแก๊สแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ จิ๊บก็จะมาต้มน้ำฆ่าเชื้อขวดโหลที่เราจะใส่มะยมดองของเราค่ะ ถ้าเราต้มขวดโหลนะคะ ก็จะทำให้ภาชนะที่เราใส่สะอาดมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้มะยมของเราเก็บได้นานมากขึ้นด้วยค่ะ พอต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็พักไว้ให้เย็นค่ะ เราเอาน้ำแล้วนำมะยมใส่ลงไปในขวดโหลที่เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็เย็นแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเชื่อมใส่ลงไปให้ท่วมเลยค่ะ ใส่ให้เต็มขวดโหลเลยค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาให้แน่นเลยค่ะ นี่ค่ะ จะแช่ไว้ในน้ำเชื่อมแล้ววางไว้อุณหภูมิห้องปกตินะคะ สองวันค่ะ หลังจากสองวันนะคะ ให้นำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ บางทีจิ๊บอาจจะคว่ำขวดโหลไว้นะคะ เพื่อให้เขาเป็นสุญญากาศค่ะ มะยมก็จะเก็บไว้ได้นานยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะของจิ๊บก็ผ่านไปสองวันแล้วนะคะ มะยมก็จะลอยขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วจิ๊บก็แช่ตู้เย็นไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ กำลังเย็นๆเลยค่ะ มะยมของเราก็ยังเป็นลูกสวยสีสวยเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จิ๊บจะทำพริกเกลือค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาว สองช้อนชา พริกป่น ครึ่งช้อนชา เกลือ ครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ จิ๊บจะทำไม่เยอะนะคะ ทำเท่าที่จะกินค่ะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมมะยมดองหรือมะยมแช่อิ่มของเรานะคะ รสชาติของมะยมก็จะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ กรอบอร่อยค่ะ ใครที่มีมะยมเยอะๆ ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ